สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กู้นอกระบบ 50,000 สุดท้ายที่ดินพร้อมบ้านถูกปลอมมอบอำนาจโอนให้นายทุน เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 20 เมษายน 64 ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเลยจังหวัดเลยนายภักทีก่อเกิดอายุ 63 ปีอยู่ตำบลเชียงกลมอำเภอปากชมจังหวัดเลยพร้อมด้วยครอบครัวเข้าแจ้งความต่อพันตำรวจโทเรืองยศภูดวงดาดสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยว่าตนเองไปกู้เงินนอกระบบมา 50,000 บาทจ่ายไปแล้ว 30,000 บาทสุดท้ายถูกนายทุนโกงปลอมใบมอบอำนาจไปโอนที่ดินพร้อมบ้านอยากได้คืนต้องเอาเงิน 290,000 บาทมาไถ่ถอนนางสาวมลิกาทีก่อเกิดอายุ 35 ปีลูกสะใภ้นายพักเล่าว่าพอได้ไปกู้เงินนอกระบบ 50,000 บาทได้เอาที่ดินพร้อมบ้านที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกับนายทุนผู้หญิงคนหนึ่งในอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยผ่อนเดือนละ 1,050 บาทเป็นหลักประกันจากนั้นได้จ่ายทั้งต้นและดอกไปอีก 30,000 บาทเหลือยอด 20,000 บาทเพราะจึงได้ขอปิดบัญชีและนัดโอนที่ดินอำเภอเชียงคานแต่นายทุนกลับไม่มาอ้างว่าไม่ว่างจึงได้ติดต่อไปยังนายทุนบอกว่าถ้าจะไถ่ถอนเงินต้น 20,000 บาทดอกเบี้ย 120,000 บาทรวมเป็นเงิน 140,000 บาทด้วยความสงสัยจึงไปตรวจสอบที่ดินพบว่าที่ดินพร้อมบ้านถูกโอนชื่อเป็นของนายทุนไปแล้วและเอกสารการมอบอำนาจของพ่อที่โอนที่ดินก็เป็นของปลอมโดยยังไม่บอกนายทุนจนเมื่อวานติดต่อไปหานายทุนที่บ้านเพื่อขอไถ่ถอนที่ดินและบ้านแต่ไม่ยอมลงมาคุยบอกว่าจะไถ่ถอนต้องนำเงินทั้งต้นและดอกเบี้ยรวม 290,000 บาทวันนี้จึงมาแจ้งความดำเนินคดีกับนายทุนคนนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ